ทะเลแต่มันน้อยไง
จุ
ต้องมาชอบที่นี่ รูปทรงใช่ไหมฮะ
เนี่ยจะชอบที่แบบมีเนินขึ้นไปแล้วมีบ้านพักลานมันดูสูง
อ่า
แต่ร้อนเหมือนกันนะคะอาจารย์แบบไม่มีหลังคา เอาบาด
ตะวันมันส่องลงตรงนี้พอดีมันวันที่เราสร้างเราต้องดูดีๆว่าทิศทางแดดมันไปทางไหน
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหม
คนตะวันตกคนจะแบบ ตะวันตกคนไม่ไม่หน้าบ้านคนได้หันหน้าออกมา
ตะวันขึ้นกับตะวันตกไม่ควร
ใช่
เราควรจะต้องหลบเพราะฉะนั้นมันต้องหาแบบมุมอ่ะ
ใช่
โอ้โหแล้วอาจารย์ปลูกแล้วต้นไม้อย่างนี้เลยนะ
แบบนี้สบายครับอาจารย์ฝั่งเนี้ย
แน่นๆอย่างเงี้ยแม่ครับ
ฝั่งนี้ดีหน่อย
ใช่ฝั่งเนี้ยดี
เนี่ยครับ
ใช่แล้วก็แบบ
ที่เชียงรายครับ
ทุกคนอยู่ในความสงบ
วิววิวมันได้วิว
ก็ทำทำเป็นน็อกดาวน์
หาวิว เป็นน็อกดาวน์ดีกว่า
ทำเป็นน็อกดาวน์มันยกย้ายได้
ที่ที่ที่ถ้าเชียงใหม่คุณเล็กก็ชอบอนันตราที่เดอะเจดีอ่ะเดอะเจดีเก่าอ่ะก็ชื่อชื่อเดอะเจดีแล้วตอนหลังโรงแรมอนันตรา
อ๋อ มาเปลี่ยน
ใช่ชอบที่นั่นมาก ไปไปพักทุกครั้งที่ไป แต่ไม่ไปตั้งแต่แฟนไปไม่ไป
ตอนนี้เขามีอ่างจากุซซี่เลย แต่อยู่ด้านนอกคิดว่าใครจะกล้าอาบ
ด้านนอก
ไหนตรงไหน
นะนี่ไงที่เป็นผ้าขาดขาดที่นั่น นั่นอ่างจากุซซี่
ที่อ่างอาบน้
คำถามคือใครจะอาบ
นี่อาจารย์เขาอาบตอนเย็นกับตอนเช้าตอนเช้า
แล้วถ้ามีข้างๆเข้ามาอาบด้วยทำไง
ไม่เป็นไรครับว่า ขอขอแวบดูหน่อย
ไม่มันก็อาจจะเป็นแบบชุดว่ายน้ำค่ะอาจารย์อาจจะเป็นแบบ
ที่นี่ ไม่มันมีคนอื่นอ่ะ
วันพี
มันเดินแบบเดินเล่นๆอยู่อาบอะไรอาบน้ำอยู่เนี่ย
อยู่ที่ ที่นี่ป่ะครับแต่นี่ของ
เนี่ยเห็นคุณเล็กเห็น
ไม่มี
เชียงราย
อ่างวะน่ะ
ตัวอย่างสินค้าค่ะ
อ่างมันโผล่มาอยู่นะ
เอาขึ้นตะกร้าเดี๋ยวมันโดน
ไม่ไม่
อ๋อนี่
เป็นโรงแรม
เป็น
ผิดกฎ
เลยอาจจะ
โรงแรม
มันควร
ติดไม้ไม้
ติ๊กต็อก
จะอยู่หลังห้องอาจารย์
หน่อยสวยจะ
อ๋อ
ใช่
เคยอาจารย์เคยไปน่านไหมครับ
ติดแม่น้ำเหมือนกันอนันตรา
เอ้ยมันควรอยู่หลังห้องแล้วก็ปิด
เห็น
ใช่อยู่ในเมือง
กระจกข้างหลังเป็น
ครับ
มันจะแบบเวลาเข้าไปมันจะดูเหมือนแบบ
ที่กั้นปิดทึบ ทำกำแพงแล้วทำเป็นต้นไม้
ให้ ให้เฉพาะเจ้าของห้องนั้นน่ะเห็น
เป็น private มากๆเลย
เออ
วิวแล้วก็นั่งอยู่ในอ่าง
อะไรอะคะ
อ่า
ไม่ใช่แบบว่าอันเนี้ยให้คนอื่นเห็นอ่าง
ต้นไม้เยอะ
ต้นไม้มันซีดนะ มันโดนแดด ฝั่งนี้ยังสดอยู่เลย ฝั่งนี้ซีดแต่ไม้
อันนี้ต้นอะไรนะคะ
ทุกคน
ไม่รู้ แต่เหมือนว่า
พอใจหรือยัง ขอหัวใจคนละหนึ่งดวง
เนี่ยลม เนี่ยคุณ
อ๋อ
กดรัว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 
เล็กลอง ลองดูนะถ้าเราบรรยากาศแบบนี้นั่งอยู่บ้าน
ปีใหม่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่เชื่อไหมคนทำงานมันไม่มีโอกาสได้มาซึมซับ
ชอบมากแบบ
อ๋อผมเห็นแล้ว
บรรยากาศ
มันไม่ไม้เป็นอะไรแบบ
ต่อให้มีพื้นที่แต่ทำงานทุกวันก็ไม่มีโอกาส
มันสงบเข้าไปนี่อีกโลกเลย
ใช่
มานั่งชิลก็ไม่มีเวลา
อืม ให้ถ่ายรูปสินค้าไปไว้เป็นสติกเกอร์ตรงนี้หน่อย
โหนี่ดีนะ แพงด้วย
ราคา
ใช่
จนจนจนคุณพ่อน้องๆเขาบอกว่ามาทำไมแต่ที่นี่ทำไมไม่เปลี่ยนที่นี่ก็ชอบที่นี่
ทำไม่จริงค่ะ
โอ้ยแต่จริงนะผมไปผมก็ไปที่เดิม
ตอนที่ผมคุยกับอาจารย์ที่ผมมาอาจารย์อาจารย์ครั้งแรกที่ผม
ใช่จริงๆเป็นคนแบบอยู่ที่ไหนที่นั่นไม่เปลี่ยน
ที่ผมคุยกับอาจารย์ว่า
ก็พี่ไปเกาหลีคราวที่แล้วอ่ะ
จะทำยังไงเพื่อให้ได้ชีวิต
ไปโซอินซันก็ชอบมาก
ได้ใช้
ครับ
เลยบอกว่าคราว
ชีวิตแบบ
พาไปดูปลา
หน้าไปจะไป
ผมก็ที่เดิม
ใช่
อย่างนี้ผม
บริการดีอะไร
อะไรนะ
อาจารย์ก็
ดีทุกอย่างดีหมด
ปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่มาก
มันติดจริงๆนะแม่ผมว่ามันเหมือน
เรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมา
ทุกคนไปดูป่ะเดี๋ยวพาไปดู
เรา
เนี่ยผมไป
ผมก็เลยมานั่งคิด
ปลาช่อนอเมซอน
ถ้าอย่าง เชียงรายก็ดูวอ
แสดงว่าเราสร้างของเราแล้วใช่ไหม
ดูวอที่ที่ไปก็มันก็ดอยช้างอะไรพวกนี้ครับแต่จะพักอยู่แต่ประมาณ เพราะเขาบริการดี
ใช่บางทีเป็นคนอยู่ที่บริการ
เดี๋ยวดาถ้าอาจารย์ไปนั่งอาจารย์ เชียงใหม่
นี่เคยไป
เคยไปแล้ว
อ่า
สวยนะอาจารย์เนาะอันนี้
ที่
จ้ะ
มาทางนู้นดีกว่าทางนี้แบบ
ฮะ
มันไม่ค่อยน่ากลัวตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้ออกนอกกัน
อันนั้นคือทำอะไรไลฟ์สดหรือไง
ไลฟ์สดอาจารย์
ทีไลฟ์สดครับ
หัว
ไลฟ์เหรอ
ไลฟ์ได้ป่ะคะอาจารย์
ขมำหัวขมำลงไปพี่เล็ก
ไม่ได้
อาจารย์ไม่ให้ไลฟ์
พี่เล็กให้หนูอยู่นี่เลยนะ
ไม่เป็นไรไลฟ์ตรงนี้ได้ไม่เป็นไรไอ้ไอ้นี่อย่าให้มันรู้ว่าเป็นที่ไหน
อ๋อไลฟ์เฉพาะตรงนี้ค่ะอาจารย์
ลื่นสักที
โอ้ย
เออให้แพทย์ลงไปดูให้แพทย์ลงไปหน่อย
กลัวมากเลยอ่ะ
อาจารย์
ไปในนั้นแล้วแบบ
อาจารย์อยากเห็นพี่ลงไปเล่นในน้ำไหม
มันรำคาญนะ
และและคำที่อาจารย์บอกว่าอะไรนะแทนที่มันจะเดินตกไปแล้วมันจะขึ้นเลยตกไปมันเดินข้าม ทำไมพี่เป็นอย่างนี้วะ
ดูเป็ดดิเป็ดมันรำคาญนะนะ
อาจา
ไปแย่งที่มันน่ะ
รย์
พี่บี
กินบ้าเธอ
ทำอะไรให้ไม่คาดคิดอยู่เรื่อย
ไอ้นี่ไง กินโอ้ยมันเป็ดเป็ดเป็ดกับกับ
และเขาดูเขาดูแต่มือถือเขาไม่ยอมดูสิ่งแวดล้อมรอบข้าง
เอาอีกแล้ว เธออย่ามาปักปั๊มฉัน
ไอ้วันนั้นที่เดินตกเดินตกนะแสดงว่าดูแต่มือถือแน่เลย
ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ ไม่ได้เล่นโทรศัพท์
เขาเดินไปแล้วก็ชวนพี่เล็กไปด้วยนะวันเดินนั้นก็เดินตามกันไปเพราะว่ามันเราเห็นครูครูมันแบบต้องสุดทางนู้น
ไม่ได้เล่นโทรศัพท์เดินตัวปิว
ผมเห็นพี่พี
อยู่แล้วไง
ไม่
ร่วงลงไปยังถือโทรศัพท์อยู่
ไม่ได้ไม่ได้ถือไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เล่น
เขาไม่ได้ถือเหรอ
ถือแต่ไม่ได้เล่น
เออถือไม่ได้เล่น
แต่เขาเขาบอกว่าพี่เล็กไปกับหนูเนี่ยไปทางเนี้ยบอกไม่ไป
ไม่กับหนู
แม่เล็กบอก
ไม่ไปเราเห็นคูน้ำมันยาว
อันนะ
เดี๋ยวบอก
ไงเราไม่ไป
หน้าตกวันนั้นเป็นยังไงวะ
กลับกลับ เขาไม่ให้ถ่าย
กลับเอง
เสียใจด้วยทุกคนอาจารย์บอกไม่
กลับเอง
เออพี่นี่แบบเออพี่
ให้ถ่าย เนี่ยในเห็นปลาปะ
มาครับมา
ปลายักษ์
มากับแม่ใช่ไหมกลับกลับกับอาจารย์
ดูเป็ดกับกาบไป
ไม่ต้องขึ้นรถ
แม่บอกแม่เล็กบอกทีหลังอนาคตที่ฉันจะไม่เธอฉันจะไม่แล้ว
จะไม่จะไม่เชื่ออะไรเลยอีกแล้ว
เพชรก็ถามว่าเชื่อเชื่อพี่ไหมบอกไม่เชื่อหรอกไปครับไปเดินกลับไปรอ
แล้วก็มีมาแบบทำไมเรื่องไปว่าพี่พีตั้งฉายาให้พี่เขาทำไมก็ดูสิ